ร้านกาแฟโบราณยังเป็นส่วนหนึ่งของสังคมคนเบตงครับ ผู้คนยังแวะมาดื่มกาแฟและหาเรื่องพูดคุยกันอย่างสนิทสนม ศาลเจ้าโต๊ะนี้หรือศาลโต๊ะนี้ถือได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของคนเบตงเลยก็ว่าได้ครับ แต่ที่ไม่ได้รับการโปรโมทให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนั้น ก็อาจจะเป็นเพราะว่าศาลเจ้าแห่งนี้ตั้งอยู่ในรั้วของโรงเรียนนั่นเองครับ ดังนั้นก็จะมีแต่คนท้องถิ่นเท่านั้นที่จะรู้จักและมักจะแวะเวียนกันมาสักการะเพื่อขอพรและบนบานศาลกล่าวครับ ความน่าสนใจของศาลเจ้าโต๊ะนี้ก็คือการเป็นภาพสะท้อนการหลอมรวมของหลายวัฒนธรรมหลากศาสนาเข้าไว้ด้วยกัน ผ่านกาลเวลานับร้อยปีครับ แม้จะมีการหลอมรวมและผสมกลมกลืนทางวัฒนธรรม แต่คนไทยเชื้อสายจีน คนไทยมุสลิม และคนไทยพุทธ ก็ยังคงศรัทธาต่อศาสนาและความเชื่อของตน ที่นี่ก็จึงมีทั้งมัสยิด วัดจีน วัดไทย และโบสถ์คริสต์ครับ สังคมของเบตงนั้นมีที่มาที่ไปหลายร้อยปีครับ แม้บางอย่างจะยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ แต่ก็มีอีกหลายอย่างที่ปรับเปลี่ยนไปตามปัจจัยทางเศรษฐกิจและการเมือง ซึ่งถ้าเราอยากเห็นภาพวันวานของเบตง ก็ต้องแวะมาที่ตลาดสดเทศบาล แล้วตามหาร้านกาแฟเล็กๆหลังตลาด ที่ติดป้ายชื่อร้านว่า อำเภอเบตง ดินแดนใต้สุดสยาม ที่เปี่ยมไปด้วยความงามของธรรมชาติ และวิถีชีวิตของผู้คนครับ